ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรของเฮานะครับ ที่ปลูกข้าวปลูกพืชนะครับโฟร์ทรีนี่สามารถใช้ได้ทุกพืชนะครับ ทุกพืชทุกชนิดนะครับ ซองหนึ่ง650 บาทครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับ ทักไลน์ทักเฟซ แอดไลน์มาหาเลยครับ ตัวนี้นะครับบ่ได้ใส่หลายครับพี่น้อง ซองหนึ่งจะใส่ได้ประมาณ 40 ไร่ครับ ซองหนึ่ง ซ้อนหนึ่งผสม น้ำได้ 20 ลิตรครับ 20 ลิตร ใส่พ่นประมาณ 1 ไร่ได้ครับพี่น้อง 1 ซองใส่ได้ 40 ไร่ ท่านพี่น้องสนใจให้ติดต่อเข้ามา โทรสั่งได้ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ฮอร์โมนไปใส่ในไฮ่ในสวน เบอร์โทรศัพท์ 098 229 6294 ครับพี่น้อง หรือสิแอดไลน์หรือสิสั่งใน Facebook ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ครับสวัสดีครับ
นวัตกรรมใหม่ของวงการ ลิขสิทธิ์เฉพาะของ A4S ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลให้กับพืช สร้างความพร้อมในการออกดอกออกผล ป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผล เพิ่มขนาดของผลให้เติบโตจนสุดสายพันธุ์ พืชพันธุ์ของท่านจะออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทอง โฟร์ทรี เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร